ชื่อเรื่องมันอ่านยากอะ
จารึก
รัตติชา
รัตติชา
ใช่ปะวะ
จารึก
อุ้ย
โอ้โห
จับโจรก่อนลูก
อึ้งอึ้ง
เดี๋ยวค่อยสบตาจับโจรก่อนเนาะอ่ะ ติดแอคซะด้วย คุณลติใช้ลิปอะไรอะ
โอ้
ลิปคุณลติสวยมาก
หลายชุดด้วย
มาแล้วอูอูมาแล้ว ทำไมเขาเจอกัน
จริง
แล้วถนัดใช้อะไร
ไวจังอะ
อ่ะไม่ดีเหรอ
ๆนั่น
เจอกันไวมันแปลกๆอะ
นี่
นี่
นี่ อืม
เดินผ่านอย่างนั้นเลย อื้อหือหุ่นอะเนาะ ยายพี่อินเขาใช้ลิปอะไรวะ
หวานหอม นุ่มละมุนเหมือนปุยเมฆ
ดูดิ
เคยกินเมฆด้วยหรือ
เนี่ยเห็นป่ะดูสิ
ตั้งแต่ผมเหยียบแผ่นดินสยามเลย
ดูลิปดูลิปติ นายน้อยเดชอื้อหือ
อือหือ
ใครเอายายบูมมาทำแบบนี้อะมันเสิร์ฟ moment ตั้งแต่แรกๆอะมันแปลกๆ
มัน เสิร์ฟ มันจะต้องมีดราม่าตอนท้ายๆกลางๆท้ายๆไง
แปลกแหละ อี พี หนึ่งมาแล้วอย่างนี้เลยเสิร์ฟเลยอ๋อแต่ยายนี่ใจเต้นกับเขาละ
จริงไหม
อืม
น้ำตาแตกปะเนี่ยเรื่องเนี้ย
สมแล้ว ที่เป็นชาวสยาม
เป็นล่ามครับ
ล่าม แปลก เป็นชาวสยาม
แกสองคนนะแปลก
เหตุใดถึงเป็นล่ามให้ฝรั่งเศสได้
อืมหวานกันตั้งแต่เริ่ม แน่ พี่รุดพี่ลาดหรือเปล่าพี่เกด
หรือให้เกรซมันเป็นคนสืบ
ก็ใช่
เป็นไปได้
แต่ยายลติชอบเขาละ โอ้ยบ้านก็ใหญ่เกิน ถอดเสื้ออีกแล้ว
ตั้งแต่เจอกันยังไม่ได้นอนเลยคู่นี้
ถ้ารติได้สมหวังดังใจ ผมจะยอมทุกอย่างเช่นกัน
จริง
เฮ้ยคุณทีคุณทีแปลกเกินจะมายงมายอมอะไรก่อนเจอกันวันเดียวค่ะ เองช่วยเหลือเขาเกินอ่ะ อานา
อื ม
ครั้งนี้ผมจะไม่ใช้เชือก
โอ้ย
เราลงไปด้วยกันนะ
จับมือทำไม
ดูทำไม อาน่ะเจอสร้อย
นะต้องจับมือกันลงไปถึงจะเจออย่างนี้
ล็อกเก็ตคุณแม่รุ่ง
ในขณะที่พี่อินลงน้ำและพี่อินก็ขึ้นมาแต่ปากพี่อินก็ยังฉ่ำนะจ๊ะ ใช้ลิปอะไรนอ หรือว่าเราดูซีรีส์เยอะเกินวะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันแปลกที่มันจะแบบ เจอปุ๊บเสิร์ฟหวานปั๊บอย่างเงี้ย
ถ้าเป็น
จะบอกว่าแรกพบสบตาก็เกิดอาการปิ๊งเลยเหรอ นี่เหรอเห็นปิ๊งเลยเหรอเกินคุณทีแกเกินไป
เขาเรียกว่า
แน่นอน
หนังพัทลุงครับ
ยายนี่ต้องสวยมากแน่ๆผู้ชายเห็นแล้วผู้ชายแบบ
โอ้โหแต่เมื่อกี้มองไปอินสวยสุดนะ
อืม
นี่คุณลติเนี่ย
ขาสว่างบาดตา เฮ้ยแกคุณลติสวยอะไรขนาดนั้นเอ่ย
เฮ้ย
ผู้ชายชูตั้งแต่แรก นี่ไง
นี่ไง
ท่านพ่อ พ่อมีเรื่องอยากหารือด้วย
โชคที่ดีที่สุด คือการได้พบเจอคนดี
และหล่อ
วันนี้เราโชคดี
อันนี้อันนี้อันนี้หล่อ